มาแล้ว สิบ อันดับเลขเด็ดขายดี ประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ทุกๆคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตจากทางช่องวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ เปิด สิบ อันดับเลขเด็ดครับ ขายดีก่อนวันหวยออก จากงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาออกวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะนี้แม่ค้าหวยยิ้มบอกเลขดังโดนเหมาเกลี้ยงแผงแล้ว เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวไทยรัฐออนไลน์ ได้ลงพื้นที่สำรวจแผงขายลอตเตอรี่เกือบทั้งทั่วกทม รวมทั้งแผงของพ่อค้าแม่ค้าจร ที่ทำการเดินขายพบว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล สิบ อันดับเลขท้าย สอง ตัวที่ขายได้มีดังนี้ หนึ่งเก้า เจ็ดแปด สองเก้า สองห้า ห้าแปด แปดเก้า หกห้า หกสาม หนึ่งห้า แล้วก็เลข สี่ห้า ครับ อันนี้จะเป็นเลข สอง ตัวท้ายนะครับ ที่เป็น เอ่อ เลขที่ขายดีมากๆเลยนะครับ รวมทั้งเลขเด็ดนะครับของด้านวัดสว่างอารมณ์นะครับ ให้มา แปดเจ็ด นะครับ แปดหกสี่ สี่แปดสอง แปดสองสี่ แล้วก็ แปดสองสอง ครับ ในส่วนของคำชะโนดนะครับ ให้มา สาม ตัวนะครับ เจ็ดแปดสาม ในส่วนของอ่างน้ำมนต์นะครับ ฤาษีเนนนะครับ ให้เลขมานะครับ เลขศูนย์ เลขสอง เลขสาม เลขห้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้าครับ ในส่วนของไหหินโบราณนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทอง ให้มาเลข หนึ่งเจ็ดเก้า สามตัวนะครับ เก้าหกห้า แล้วก็ แปดห้าห้า นะครับผม ในส่วนของอ่างน้ำมนต์พ่อขุนช้างนะครับ ให้มานะครับ หกห้าสาม หกห้า ห้าสาม ห้าแปด แล้วก็ แปดห้า นะครับ ในส่วนของกุมารแก้วปิ่นเพชรนะครับ ให้มานะครับ เจ็ดห้าหก หกห้าเจ็ด นะครับผม ในส่วนของหวยไทยรัฐประจำนะครับ วันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสาม นะครับ มีเลข สอง เลขเจ็ด เลขแปด เลขหก แล้วก็เลขสาม นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ ที่รับฟังข่าวสารด้วยกัน หวังว่าข่าวสารนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนที่รับฟังนะครับ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ